พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ พระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ยี่สิบสาม หน้าที่แปดสิบเจ็ด ข้อที่หกสิบสี่ นครสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการใด ปัจจันตนครของพระราชา ป้องกันไว้ดีด้วยเครื่องป้องกันเจ็ดประการ และอาหารสี่ประการ ได้ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ไม่ลำบาก ในการนั้น เรากล่าวว่า ศัตรู หมู่ปัญจามิตรภายนอก ทำอันตราย ปัจจันตนครของพระราชานั้นไม่ได้ เครื่องป้องกันเจ็ดประการเป็นไฉน คือ ในปัจจันตนครของพระราชา มีเสาระเนียด ขุดหลุมฝังลึกไม่หวั่นไหว นี้เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่หนึ่ง สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง มีคูขุดลึกและกว้าง นี้เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่สอง สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง มีทางเดินตามคูได้รอบ ทั้งสูงและกว้าง นี้เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่สาม สำหรับคุ้มภัย ภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง มีการสะสมอาวุธไว้มาก ทั้งที่เป็นอาวุธแหลมยาว และอาวุธคม นี้เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่สี่ สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง ตั้งกองทัพไว้มาก คือ พลช้าง พลม้า พลรถ พลธนู กองถือธง กองจัดกระบวนทัพ กองสัมภาระ กองเสนาธิการ กองตะลุมบอลเหมือนช้าง ที่วิ่งเข้าสู่สงคราม กองทหารหาญ กองทหารโลหะ กองเกราะหนัง กองทหารทาส นี้เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่ห้า สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง มีทหารยามฉลาดสามารถดี ห้ามไม่ให้คนที่ไม่รู้จัก เข้าอนุญาตให้คนที่รู้จักเข้า นี้เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่หก สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง มีกำแพงทั้งสูงและกว้าง พร้อมด้วยป้อมก่ออิฐ ถือปูนดี นี้เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่เจ็ด สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก ปัจจันตนคร มีการป้องกันดี ด้วยเครื่องป้องกันเจ็ดประการนี้แล ปัจจันตนครหาอาหารสี่ประการ ได้ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ไม่ลำบาก เป็นไฉน คือในปัจจันตนครของพระราชา มีการสะสมหญ้า ไม้ และน้ำไว้มาก เพื่อความอุ่นใจ ไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุข แห่งชนภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง มีการสะสมข้าวสาลี และข้าวเหนียวไว้มาก เพื่อความอุ่นใจ ไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งชนภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง มีการสะสมงา ถั่วเขียว ถั่วทอง และอปรัณชาติไว้มาก เพื่อความอุ่นใจ ไม่สะดุ้ง กลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งชนภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง มีการสะสมเภสัชไว้มาก คือ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เกลือ เพื่อความอุ่นใจไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งชนภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก ปัจจันตนคร หาอาหารสี่ประการได้ตามปรารถนา ได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการใด ปัจจันตนครของพระราชา ป้องกันไว้ดีด้วยเครื่องป้องกันเจ็ดประการนี้ และอาหารสี่ประการได้ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ไม่ลำบาก ในการนั้น เรากล่าวว่า ศัตรูหมู่ปัญจามิตร ไม่ทำอันตรายได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล ในการใด อริยสาวก ประกอบพร้อมด้วยสัทธรรมเจ็ดประการ และเป็นผู้มีปกติได้ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ไม่ลำบากซึ่งฌานสี่ อันมีในจิตยิ่ง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ในการนั้น เรากล่าวว่า มารผู้มีบาป ทำอันตรายอริยสาวกไม่ได้ สัทธรรมเจ็ดประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกเป็นผู้มีศรัทธา เชื่อพระปัญญาเครื่องตรัสรู้ของพระตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีเสาระเนียดขุดหลุมฝังลึก ไม่หวั่นไหว สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีศรัทธา เปรียบเหมือนเสาระเนียด ย่อมละอกุศล เจริญกุศล ละกรรมที่มีโทษ เจริญกรรมอันไม่มีโทษ บริหารตนให้บริสุทธิ์ นี้เป็นสัทธรรมประการที่หนึ่ง อริยสาวกเป็นผู้มีหิริ ละอายต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ละอายต่อการเข้าถึงอกุศลธรรม อันชั่วช้าลามก เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีคูทั้งลึกและกว้าง สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีหิริ เปรียบเหมือนคู ย่อมละอกุศล บริหารตนให้บริสุทธิ์ นี้เป็นสัทธรรมประการที่สอง อริยสาวกมีโอตตัปปะ สะดุ้งกลัวต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต สะดุ้งกลัวต่อการเข้าถึงอกุศลธรรมอันชั่วช้าลามก เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีทางเดินตามคูได้รอบ ทั้งสูงและกว้าง สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีโอตตัปปะ เปรียบเหมือนทางเดินตามคู ย่อมละอกุศลธรรม ย่อมบริหารตนให้บริสุทธิ์ นี้เป็นสัทธรรมประการที่สาม อริยสาวกเป็นพหูสูต ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ ได้สดับรับฟังมาก ทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ ซึ่งธรรมทั้งหลาย อันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีการสะสมอาวุธไว้มาก ทั้งที่เป็นอาวุธแหลมยาว และอาวุธคม สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีสุตตะ เปรียบเหมือนอาวุธ ย่อมละอกุศลธรรม บริหารตนให้บริสุทธิ์ นี้เป็นสัทธรรมประการที่สี่ อริยสาวกปรารภความเพียร เพื่อละอกุศลธรรม เพื่อให้กุศลธรรมถึงพร้อม มีกำลัง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดธุระในกุศลธรรม เปรียบเหมือนในปัญจันตนครของพระราชา ตั้งกองทัพไว้มาก คือพลม้า กองทหารทาส สำหรับคุ้มภัยภายในและป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกมีความเพียร เปรียบเหมือนกองทัพ ย่อมละอกุศลธรรม บริหารตนให้บริสุทธิ์ นี้เป็นสัทธรรมประการที่ห้า อริยสาวกเป็นผู้มีสติ ประกอบด้วยสติ เป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ย่อมตามระลึกถึงกรรมที่ได้ทำและคำที่ได้พูดแล้วแม้นานได้ เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีทหารยามฉลาด สามารถดี ห้ามไม่ให้คนที่ไม่รู้จักเข้า อนุญาตให้คนที่รู้จักเข้า สำหรับคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก ผู้มีสติ เปรียบเหมือนทหารยาม ย่อมละอกุศลธรรม บริหารตนให้บริสุทธิ์ นี้เป็นสัทธรรมประการที่หก อริยสาวกเป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเครื่องพิจารณา ความเกิดและความดับ เป็นอริยะ ชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีกำแพง ทั้งสูง ทั้งกว้าง พร้อมด้วยป้อมก่ออิฐ ถือปูนดี เพื่อคุ้มภัยภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีปัญญา เปรียบเหมือนกำแพง อันพร้อมด้วยป้อมก่ออิฐ ถือปูนดี ย่อมละอกุศล เจริญกุศล ละกรรมที่มีโทษ เจริญกรรมที่ไม่มีโทษ บริหารตนให้บริสุทธิ์ นี้เป็นสัทธรรมประการที่เจ็ด อริยสาวก เป็นผู้ประกอบด้วยสัทธรรมเจ็ดประการนี้ อริยสาวก เป็นผู้ปกติ ได้ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ไม่ลำบาก ซึ่งฌานสี่ อันมีในจิตยิ่ง เป็นเครื่องอยู่ เป็นสุขในปัจจุบันเป็นไฉน อริยสาวกสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌาน มีวิตก วิจาร มีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ เพื่ออบอุ่นใจไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งตน และเพื่อหยั่งลงสู่นิพพาน เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีการสะสมหญ้า ไม้ และน้ำไว้มาก เพื่อความอุ่นใจ ไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งชนภายใน และเพื่อป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น อริยสาวกบรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน และธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปีติและสุข เกิดจากสมาธิอยู่ เพื่อความอุ่นใจ ไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งตน และเพื่อหยั่งลงสู่นิพพาน เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีการสะสมข้าวสาลี และข้าวเหนียวไว้มาก เพื่อความอุ่นใจภายใน ไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งชนภายใน และเพื่อป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น อริยสาวกมีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปีติสิ้นไป บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เพื่อความอุ่นใจ ไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งตน และเพื่อหยั่งลงสู่นิพพาน เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีการสะสมงา ถั่วเขียว ถั่วทอง และอปรัณชาติไว้มาก เพื่อความอุ่นใจ ไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งชนภายใน และเพื่อป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น อริยสาวกบรรลุจตุตฌาน ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์ และดับโสมนัสโทมนัสก่อนก่อนได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุ ให้สติบริบูรณ์อยู่ เพื่อความอุ่นใจไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งตน และเพื่อหยั่งลงสู่นิพพาน เปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชา มีการสะสมเภสัชไว้มาก คือ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เกลือ เพื่อความอุ่นใจไม่สะดุ้งกลัว เพื่ออยู่เป็นสุขแห่งชนภายใน และป้องกันอันตรายภายนอก ฉะนั้น อริยสาวกเป็นผู้มีปกติได้ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ไม่ลำบาก ซึ่งฌานสี่นี้ อันมีในจิตยิ่ง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลใด อริยสาวกประกอบด้วยสัทธรรมเจ็ดประการนี้ และมีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยาก ไม่ลำบากซึ่งฌานสี่นี้ อันมีในจิตยิ่ง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ในกาลนั้นแล มารผู้มีบาป ก็ทำอันตรายอริยสาวกไม่ได้ จบ